ซอฟเขียนเลขเลย แล้วบอกว่าเลขเนี้ยจะถูกหวยไหม
อ๋อ 7117จะถูกรางวัลไหม1 2 3 Without a doubt ถูกอย่างแน่นอนค่ะ
ไปซื้อทุกคน
<laughs> ไปซื้อ
ไปซื้อเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel เพื่อนๆเคยประสบปัญหาต้องตัดสินใจในสถานการณ์ยากๆไหมคะ แล้วแบบไม่มั่นใจในตัวเองว่าฉันควรจะตัดสินใจว่าอะไร หรือบางทีนะคะ เรามีคำถามมากมายอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำนะคะ แต่พูดให้เราฟังไม่ได้สักคำเป็นเนื้อเพลงได้ยังไงอะมีคำถามอยู่ในใจ แต่แบบไม่รู้จะไปหาคำตอบได้ที่ไหน และต้องการคำตอบหรือต้องการใครสักคนนะคะ มาช่วยตอบคำถามเหล่านั้นค่ะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ บางทีอาจจะเป็นเรื่องยากๆ บางทีอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ๆ หรือบางทีมันเป็นแค่เรื่องกวนใจ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปค่ะ ถ้าเรามี นี่คือทีวีไดเรกมาเนี่ยเจเดนนี่เลยค่ะ เราอยู่กับ predict a pen นะคะ หรือปากกาช่วยตัดสินใจค่ะ นี่เลย เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเขาออกแบบมาให้กับคนที่ต้องการคนช่วยคิดไม่ว่าจะเป็นวันที่เราต้องไปเซ็นสัญญานะคะ ต้องจ่ายเงินเดือนนะคะไม่จ่ายเงินเดือนเยอะ
เงินเดือนไม่ต้องใช้ก็ได้ซอฟ จ่ายง่ายๆก็ได้ซอฟ
นัดเจอแฟนดีไหมผู้ชายคนนี้ใช่เนื้อคู่ฉันหรือเปล่า ฉันจะจดทะเบียนสมรสดีไหมฉันจะโอ้โหคำถามล้านแปดที่อยู่ในใจนะคะ Pen a Predict เนี่ยช่วยได้ บอกก่อนนะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยซอฟซื้อตอนที่ซอฟไปเที่ยวที่อเมริกานะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคำโปรยเลยนะคะเขาเขียนเลยค่ะว่า dare you live by the pen ค่ะ หรือก็คือคุณกล้าที่จะใช้ชีวิตของคุณให้ขึ้นอยู่กับปากกาด้ามนี้หรือเปล่า หรือเปล่าด้วยนะ นี่แหละค่ะด้านหลังนะคะเขาก็มีเขียนคำเปรยสรรพคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวซอจะแปลให้ฟัง เขาบอกว่า predict a pen นะคะ หรือปากกาช่วยตัดสินใจเนี่ยบางครั้งนะคะ เราก็ต้องการความช่วยเหลือในการตัดสินใจนะคะ เพราะบางทีเราจะเจอแบบตัวเลือกที่เราต้องตัดสินใจเยอะแยะมากมาย บางอันก็มาแบบหลอกๆ แล้วเราก็จะสับสนป่วนใจนะคะ เราจะไปเจอแฟนเราคืนนี้ดีไหม เราจะทำงานบ้านดีหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นคำถามรูปแบบไหนนะคะ ปากกาช่วยตัดสินใจจะช่วยชี้แนะทางแสงสว่างให้กับคุณ วิธีการใช้นะคะ เพียงแค่คลิกปากกานะคะ แล้วก็ถือมันเอาไว้ตลอดเวลา คุณจะได้รับกับคำตอบที่ไม่ลำเอียงและไม่มีอารมณ์มาใช้ร่วมในการตัดสินใจอย่างแน่นอนค่ะ ขายมาขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่ามีปากกาใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีกระดาษนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับในเซตนะคะนี่เราเตรียมมาเอง เพราะว่าเราจะถามคำถามใช่ไหมคะ เราก็อยากจะแบบเขียนนะแกะเลยแล้วกันนะคะ เราอยู่กับ predict a pen นี่เลยหุยหน้าตามันก็แบบดูหรูล้ำเลิศเลอค่าอยู่นะอ้วนนิดนึงนะคะ เป็นปากกาที่จับแล้วก็จะแบบเต็มไม้เต็มมือ เวลาเราใช้นะคะ ก็เพียงแค่กดตรงนี้ฮะแล้วมันก็จะมีหมุนๆเห็นไหมคะ แบบว่า สุ่มมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราขอลองหมึกหน่อยนะเราจะเขียนคำว่าทดสอบเฮ้ยหมึกใช้ได้นะเขียนเข้มคมชัดหนาลื่นนะคะแล้วหัวใหญ่กำลังดีเลยซอฟกำลังชอบทีนี้เนี่ยถ้าเรามีคำถามที่ต้องตัดสินใจอันดับแรกนะคะให้เราเขียนคำถามที่เราอยากจะถามนะคะและเราก็ค่อยกดเพื่อให้ปากกาช่วยตอบยกตัวอย่างเช่นวันนี้ทำงานดีไหม ชึบวันนี้ทำงานดีไหมนะคะแล้วเรามาดูคำตอบกันนะคะ1 2 3 Dude no way เขาบอกว่าไม่ควรทำหรือหมายถึงว่าไม่อย่าคิดแบบนั้น
เราว่าไม่ควร
อ๋อเราว่าไม่ควรทำงานใช่ไหมไม่ควรทำงานงั้นวันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ <laughs> สวัสดีค่ะไม่ได้อะ Dude no way หรอ I'm not sure งั้น I will ask you another question นะโอเค มี คนอู้งานที่สตูเราไหม question mark ด้วยนี่ไงตอนนี้เราต้องการ second opinion นะคะหรือความคิดเห็นอันดับที่2นะคะมีคนอู้งานในสตูดิโอเราไหมนะคะทำไมคิวยิ้มอ่ะทำไมคิวยิ้มหวานนะหันไปคิวยิ้มอย่างเงี้ย
แล้วตั้งใจทำงานมากเลย
<laughs> เออ
บริษัทนี้ไม่มีใครหรอกอู้
โอ้ยจริงเหรออ่ะเราเชื่อปากกาเป็นไงล่ะเนี่ยเขาถามว่า dare you live by the pen ใช่ไหม Yes I do I นั่นแหละ do 1 2 3 If you are lucky ถ้าเราโชคดี
ก็จะไม่มีคนอู้ไงเย้
เย้ไม่มีคนดู
ไม่มีคนอู้ เห็นไหม
เย้ เฮ้ยเช้าทำอะไรนอนเหรอ
เขาไม่มีงานให้ทำ
อ้าว
นี่ไงนี่เขาทำงานกันอยู่ทำไมเช้าไม่ทำงานอ่ะ
เธอไม่มีงานเหรอ
มี
เธอตกงานเหรอ ทำไมเธอไม่มีงานอะทำไม
นี่มันถ่ายกันเลยเนี่ยเป็นไร
If you are lucky ถ้าเราโชคดีจะไม่มีคนอู้งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปแบบทำบุญนะคะสาธุบุญสาธุโชคดีนะคะทุกคนก็จะขยันขยันนะคะทำไมทุกคนทำหน้าเหนื่อยคำถามต่อมานะคะเรามาลองคำถาม simple simple นะคะถ้าเราจะใช้ชีวิตตามปากกาบอกใช่ไหมเราต้องลองถามอะไรง่ายๆเช่นซอฟซื้อขนมเค้กมา ซอฟจะกินเค้กดีไหมคำถามง่ายมากแล้วนะ1 2 3 no brainer คือหรือมันกำลังจะบอกเราว่าเรื่องแค่นี้ก็คิดเองไม่ได้หรอก็ไหนบอกว่าจะเป็น second opinion ไงเราก็ถามว่าเราจะกินเค้กดีไหมโดนปากกาด่าเฉยเลยอะโอ้ no brainer ไม่ได้หมายความว่าแค่นี้คิดเองไม่ได้หรออันนี้ฟังดูใจร้ายไปหน่อย no brainer เนี่ยหมายถึงดีเห็นเห็นเลยคือแบบไม่ต้องคิดเยอะลุยเลยลุยเลยนี่เราก็กินเค้กได้อะดิหยิบเค้กให้หน่อยดิ
ถามมันไปดีว่าเชื่อมึงดีไหม
เธอลบหลู่
เราไม่เคยลบหลู่
คุณปากกา น่าเชื่อ ถือไหม ฮึบ It's unclear ask again เฮ้ยมันดูไม่ค่อยชัดเจนเลยถามใหม่ได้ไหมคะอะไร
อย่ามาลีลาตอบมา ว่ามั่วหรือไม่มั่วถามใหม่ถามใหม่
แต่เราจะ ทำไมเธอเป็นคนที่ชอบลบหลู่สิ่งที่ไม่มองเห็นได้อะดูยิ้มดิดูรอยยิ้มเขาดิ ดูดิขึ้นต้นก็ไอปากกาแล้วว่ะ
โม
เธอมันไม่ดีภาษาเธอบูลลี่คุณปากกา
ใช่
It's unclear ask again เป็นไงล่ะขอโทษคุณปากกาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่มันไม่จริง
ต่อไปค่ะเราถามอะไรดีอะเราถามว่าคุณผู้ชมน่ารักไหมคะนี่เอาละนะ1 2 3น่ารักปะคะ Without a doubt ไม่ต้องสงสัยค่ะคุณผู้ชมทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะทุกคนน่ารักมากเลยค่ะคุณปากกา confirm ค่ะ ชามีคำถามไหมคะ
วันหยุดนี้จะไปเที่ยวดีไหม
ปากกาแอบเขียนไม่คุ้นมือเลยเอาละนะวันหยุดนี้จะไปเที่ยวดีไหม1 2 3 no brainer แปลว่าไปเลย
ไปได้เหรอ
นั่นดิไปได้เหรอถามใหม่ว่าเรามีวันหยุดกับเขาด้วยเหรอ
ซอฟมีวันหยุดไหม
ซอฟมีวันหยุดกับเขาไหมคะ If you are lucky ถ้าเราโชคดีเราก็จะมีวันหยุดใช่ไหมทุกคน <laughs> ทำไมแม่นจังเลย นี่ก็ตอบมาเขาตอบได้หลายคำตอบอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนมีใครอยากจะถามอะไรคุณปากกาไหมคะขอแบบเด็ดๆค่ะดวงเด็ดๆ
ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกตอนเช้าควรฝ่าฝนมาทำงานไหม
ควร จะฝ่าฝน มาทำงานไหมคะเอาละนะดินชีวิตดินขึ้นอยู่ปากกาด้ามนี้นะถ้าพรุ่งนี้ฝนตกน้องควรจะฝ่าฝนมาทำงานไหมคะ ดูด no way ก็ไม่ควรฝ่ามาไงคือพรุ่งนี้ดินก็ถ้าฝนตกดินไม่ต้องมาทำงานอย่างนั้นเหรอไม่ได้เชื่อปากกาไม่ได้อันนี้ดินต้องเชื่อพี่ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีคน
ไม่ได้เงินเดือน
เราไม่อยากพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวทุกคนถามว่าเราใจร้ายไง
ไม่ได้เราพูดเองเราพูดได้
ก็พี่พูดแทนปากกาว่าดินควรมาทำงานนะคะ
ใจร้ายแบบสุภาพ
นี่พี่ว่าพี่อ่อนอ้อนแล้วนะมาทำงานนะคะคะ
ซอฟคำถามนี้ไม่ถามไม่ได้งวดนี้หวยจะถูกไหม
อ๋อจริง
ซอฟเขียนเลขเลยแล้วบอกว่าเลขเนี้ยจะถูกหวยไหม
อ๋อ เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอเฮ้ยทุกคนพรุ่งนี้หวยออก
นี่ไงแมวกี่ตัวนะวันนี้
ถ้ารวมมีเป็น7 ตัว
เป็น7 ตัวพนักงาน
7คน
7 7
7 7โอ้ยมันยากนะเบิ้ลเลขอะโอ้
เธอ 9 9 9 9ยังออกมาเลย
<laughs> งั้นเราจะแทงเลข <laughs> ใช่เขาแทงเลขได้หรือเปล่านะเราจะหาเลขจากจำนวนสัตว์เลี้ยงของเราแล้วกันนะคะซอฟมีแมว7ตัวพอโต้สุนัขอีก1ตัวเราขอแทง71หรือ17เดียว
จะ117
7117นะคะหวยงวดนี้7117จะถูกรางวัลไหมถูกไหมนะ1 2 3 Without a doubt ถูกอย่างแน่นอนค่ะ
ไปซื้อทุกคน
<laughs> ไปซื้อ
ไปซื้อเดี๋ยวนี้
ทุกคนคะเรามาเป็นสักขีพยานร่วมกันนะคะ7117นะคะอาจจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลในงวดนี้นะคะในงวดวันที่16ตุลาคม2563นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผลหวยจะเป็นยังไง anyway นะคะไงก็สาธุบุญค่ะเฮ้ยถ้าถูกจริงอ่ะ
เสียดาย
โอ้ทำไมเคยมีใครถูกหวยบ้างบ้านในเนี้ย
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยเล่นด้วย
งวดที่แล้วแฟนถูก18,000
จริงเหรอเฮ้ยพี่ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนดีแล้ว เราเล่น เย้เอาละค่ะและนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะกับเจ้าปากกาช่วยตัดสินใจ ถ้าเพื่อนๆถูกใจชอบใจคุณปากกาช่วยตัดสินใจนะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะกดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปซอฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะสามารถรับชมซอฟรีวิวย้อนหลังเนี่ยกดดูได้ที่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีช่องซอฟปอมอีกหนึ่งช่องนะคะรวมคลิปวาไรตี้สนุกๆอีกเพียบอีกหนึ่งช่องตรงนี้กดติดตามทั้งสองช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะขอบคุณค่ะ